สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมนาจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาขยายพันธุ์ต้นบอนดำแบล็คเมจิกนะคะ ซึ่งในกระถางนี้นะ เป็นกระถางที่เลี้ยงอยู่ในน้ำนะคะ มีดินแล้วก็มีน้ำน้องจะแช่อยู่ในน้ำนะ แล้วตอนนี้น้องก็ค่อนข้างจะเจริญเติบโตดีมากๆเลย นี่ เห็นไหมเอ่ย นี้ใบใหม่กลางออกมาแบบสีใบน้องค่อนข้างจะดำนะ ในส่วนของตรงโคนต้นนะคะ เขาเริ่มมีไหลแล้วก็มีต้นเล็กต้นน้อยเติบโตมาหลายต้นแล้วนะ ก็เดี๋ยววันนี้มะนาจะ ย้ายจะขยายพันธุ์เขานะคะ จากการตัดไหลแล้วก็แยก ตัวหน่อที่เป็นต้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อันนี้เรามาดูกันนะคะ นี่เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้เป็นตรงส่วนตรงยอดของตรงไหลเขาก็จะมีต้นอ่อน เติบโตมาเดี๋ยวมะนาจะตัด ตรงส่วนนี้ก่อนนะคะ นี่นะ จะสังเกตเห็นว่านะคะไหลเขาว่า จะเลื้อยออกมา แบบเยอะมากๆเลย แล้วก็ตรงปลาย ของเขา เขาก็จะมียอด ที่มีใบแตกออกมานะ นี่เดี๋ยวอันนี้มะนาก็จะตัด เมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนมะนาตัดไหลของเขานะ พอดีกล้องมันมีปัญหานะคะ นิดนึง มันก็เลยไม่มีตรงส่วนตอนที่ตัด ไหลมาให้ชมนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆจะเห็นว่ามะนาก็จะตัดเป็นตัว ไหลของเขาออกมาเลยแบบนี้เลย แล้วก็ส่วนตรงข้อของเขาอะค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเขามาปักชำนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือนะคะ วันนี้มะนาจะทำให้ดู2วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือเอาส่วนตรงยอดของเขาเนี่ย ง่ายๆเลยก็คือแช่น้ำ มะนาจะใส่โหลแก้ว แบบนี้ ใส่รากทั้งหมดของเขาลงไปเลย แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำไปประมาณนี้นะ แค่นี้ค่ะ ก็ส่วนที่ชำน้ำของมะนาก็ โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไว้ในบ้านในอาคารนะคะ สำหรับ ในโหลแก้วนะ แค่นี้น้องก็โอเคแล้วนะคะ สำหรับ การ ปักชะ สำหรับการเลี้ยงในน้ำก็เราก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการชำในดินนะ วิธีการชำในดินนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตัดตรงส่วนไหลเขาก่อนนะ เราจะเห็นว่าตรงส่วนไหลเขาเนี่ย อันนี้เป็นส่วนยอดนะ อันนี้เดี๋ยวมะนาวจะตัดตรงนี้เลยนะคะ นี่ได้1กระถาง ตรงส่วนตรงข้อเนี่ยค่ะ เพื่อนๆสังเกตตรงส่วนตรงข้อเขาอะค่ะ ตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยค่ะ เขาจะมีรากออกมาตรงนี้ใช่ปะ เราก็ตัดตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้ตรงส่วนข้อค่ะ เขาสามารถเกิดใบใหม่ได้ทุกข้อเลยนะ แต่ถ้าข้อไหนแห้งมากๆ มะนาวก็ไม่เอานะ มะนาวก็จะทิ้งไปเหมือนกัน อันนี้ 4 ลองดู เนี่ยค่ะ เวลาตัดข้อเราก็ตัดประมาณเนี้ย ตรงไหล่เขาอะ ก็คือให้ติดตรงส่วนข้อมาแบบนี้ แบบนี้แค่นี้เอง เนี่ยค่ะ นะ อ่ะ เดี๋ยวมะนาวจะตัดส่วนที่เหลือให้หมดนะคะ มะนาวจะเอาดินใส่ลงไปในภาชนะที่จะปลูกนะคะ ก็คือแก้วพลาสติกนี้นะคะ แก้วพลาสติกไม่เจาะรูนะ เดี๋ยวมะนาวจะเอาดินใส่ลงไปก่อนนะคะ มะนาวก็ไปเตรียมดินใส่แก้วเอาไว้อยู่8แก้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไหลของแบล็คเจ้าแบล็คเมจิกนะคะ ใส่ลงไปในแต่ละแก้วนะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปแบบให้ตรงส่วนข้อเขาฝังอยู่ในดิน ตรงส่วนข้อ ฝังลงไป ปลูกง่ายๆอะค่ะ ปลูกประมาณนี้แหละ ตรงส่วนข้อ ฝังลงไป นี่ตรงส่วนข้อจิ้มลงไป จากนั้นก็เติมน้ำของมะนาวเนี่ยจะไม่ได้ช่วงแรกมะนาวจะยังไม่ได้ให้น้ำขังในส่วนของตัวจะยังไม่ได้เติมน้ำให้แบบท่วมขังมากนะคะ เอาแค่แบบว่าปริ่มๆตรงช่วงดินน่ะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเขาก็จะ ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมานะคะ โดยการแตกยอดออกมาจากตรงข้อที่เรา ปักลงไปนะ ก็แค่นี้เองนะคะสำหรับการปลูกต้นบอนดำแบล็คเมจิกนะ ก็ไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับการปลูกบอนดำแบล็คเมจิกนะ ก็ประมาณนี้เองนะคะ เดี๋ยวน้องๆก็จะ เจริญเติบโตออกมาให้เราได้ เลี้ยงดูต่อไปนะคะ แต่ว่าด้วยของมะนาวเองอะเอาจริงๆแล้วมะนาวชอบวิธีการแช่อยู่ในน้ำแบบนี้นะ เพราะว่ามันดูแลง่าย แล้วก็มะนาวชอบเอาเขาไว้ ในบ้านไง เขาสวยดี เขาเป็นไม้ที่แบบสวยมีสไตล์อะชอบ ก็เลยใส่น้ำดูแลง่าย แบบนี้ง่ายที่สุดโตได้ดีนะ ก็อันนี้เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะคะสำหรับปลูกบอนดำแบล็คเมจิกนะคะ ก็ยังไงแล้วนะคะ เพื่อนๆลองไปปรับ เป็นตามสไตล์ของเพื่อนๆได้เลยนะ แต่ว่าด้วยวิธีนี้เนี่ยก็น้องก็เติบโตได้ดีนะคะสำหรับต้นที่มะนาวเคยเลี้ยงมาแล้วก็ขยายพันธุ์มานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมกันจนจบนะ สำหรับคลิปนี้นะคะมะนาวไปก่อนแล้วนะ สวัสดีจ้า